สวัสดีครับสวัสดี FC การ Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายการตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับถ้วยใหญ่ของยุโรปตอนนี้ได้คู่ชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือการเจอกันระหว่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานและ ปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงไม่มีทีมจากอังกฤษ อาร์เซนอลไปไม่ถึงดวงดาวนะฮะ ได้แค่พระรอง ชอกช้ำอีกแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลของมิเคลอาร์เตต้านะครับมือเปล่าสำหรับซีซั่นนี้ แฟนปืนก็ผิดหวังกันไปตามกันนะครับแล้วก็มี แฟนบอลหลายๆทีมก็แอบสะใจที่อาร์เซนอล ไม่ได้แชมป์นะครับเป็นเพราะเรื่องอะไรอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องของอาร์เซนอลอินเตอร์และปารีสแซงต์แชร์กแมงฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางอีกา Channel ครับ เพราะที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ มีใครเชียร์อินเตอร์หรือเป็นสาวกของปารีสแซงต์แชร์กแมงบ้างแสดงตัวหน่อยครับ ถ้าพูดถึง2ทีมนี้ในคู่ชิงชนะเลิศเนี่ย บอกเลยว่าผมเชียร์ใครไม่ได้ เชียร์ฝั่งไหนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าในอิตาลีผมคือสาวกรอสโซเนรีครับหรือว่าเอซีมิลานเชียร์อินเตอร์มิลานไม่ได้เลยนะฮะส่วนทางฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสผมคือสาวก OM มักเซนะฮะ ก็เป็นอาริของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงดังนั้น วางตัวเป็นกลางก็แล้วกันนะครับเป็นนักวิเคราะห์แบบนี้แหละดีแล้วนะฮะ ส่วนใครเป็นแฟนอาร์เซนอลครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ปืนใหญ่อาร์เซนอลโอ้โห จบลงด้วย ความผิดหวังแบบเต็มๆเลยครับ จับปลากี่มือนะครับ ร่วมรายการไหน ก็ตกรอบหมด ถ้วยสุดท้ายรายการสุดท้ายที่คาดหวัง ก็คือแชมเปี้ยนส์ลีก ในนัดที่2ต้องการชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง ก็ยังทำไม่ได้ นะฮะรวมผล2นัด ก็แพ้พ่ายไป 3-1 ตกรอบ และนั่นหมายความว่าอาร์เซนอลต้องรอความสำเร็จต่อไปอีก1ซีซั่น กูรูบางท่านบอกว่าอาร์เซนอลก็เหมือนดูละครหรือว่าภาพยนตร์ใน Netflix นะฮะเพราะว่ายังต้องเจอกับตอนต่อไปในปีหน้า นั่นเปรียบเปรยหมายความว่า อาร์เซนอลยังไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้ พรีเมียร์ลีกก็แพ้ให้กับทางลิเวอร์พูล พรีเมียร์ลีกหรือว่าลีกสูงสุดรอมากี่ปีแล้วครับ ผมเชื่อว่าใครเป็นแฟนอาร์เซนอลมาอย่างยาวนานก็คงจะบอก อ่ะไหนๆกูก็รอมาเกิน20ปีแล้วรออีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไปบางทีมรอ30ปีบางทีมรอ50ปีกว่าจะได้แชมป์ลีกสูงสุด รออีกสักนิดนึงปีหน้าเราค่อยว่ากันใหม่ ส่วนถ้วยยุโรปไม่ว่าจะเป็นถ้วยสมัยเก่าอย่างยูโรเปียนหรือสมัยใหม่อย่าง UCL หรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีก อาร์เซนอลยังไม่เคยได้ครับ ใกล้เคียงที่สุด ก็คือปี 2006 ที่แพ้กับทางบาร์เซโลนาในนัดชิงชนะเลิศและครั้งนี้ ที่ผ่านเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศ แต่อาร์เซนอลยังทำไม่ได้ อริร่วมกรุงลอนดอน อย่างเชลซีก็เลยยืดอกพกความมั่นใจเพราะว่าเชลซีได้ไปแล้วถูกต้องไหมครับถ้าวัดกันในเรื่องของ อริร่วมกรุงลอนดอน FA คัพก็ตกรอบนะครับคาราบาวคัพก็ตกรอบ ปีนี้เป็นปีที่อาร์เซนอลมือเปล่าครับ มิเคลอาร์เตต้าเข้ามาคุมทีมยังไม่สามารถพาทีม ได้แชมป์ในรายการระดับเมเจอร์ครับ นี่คือสิ่งที่อาร์เตต้าต้องยอมรับนะครับว่าอาร์เซนอลทีมชุดนี้ชุดของเขา ยังไม่ดีพอครับ จะไปบอกว่าอาร์เซนอลชุดนี้ดีที่สุดกว่าทีมอื่นๆแต่น่าเสียดายที่อาร์เซนอลไปไม่ถึงดวงดาวแบบนั้นพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าทีมที่ดีที่สุดคือทีมที่เป็นแชมป์ครับ ในทุกๆรายการดังนั้น อาร์เซนอลยังไม่ดีพอยังต้องเติมต้องเสริมต้องเพิ่มครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่มกองหน้าตัวฉกาจ กองหน้าที่ใช้โอกาสไม่เปลืองกองหน้าที่สามารถโป้งปิดบัญชีให้อาร์เซนอลได้ เพราะที่ผ่านมาอาร์เซนอลพลาดเยอะ สร้างโอกาสได้เยอะ แต่ยิงกันไม่คมจบสกอร์กันไม่เด็ดขาดเรื่องนี้เราพูดกันมา 2-3 ปีแล้วนะครับแต่อาร์เซนอลของอาร์เตต้ายังเพิกเฉยยังมองว่าไอ้เรื่องนี้มันไม่จำเป็น สุดท้ายแล้วมันคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด สำหรับอาร์เซนอลในตลาดหน้าร้อนรอบนี้เลยครับไม่ว่าคุณจะต้องจ่ายให้กับกองหน้าตัวร้ายกาจตัวเป้งๆระดับท็อปคุณภาพเท่าไหร่ ถ้ามันมั่นใจว่า ปัญหามันจะจบ คุณต้องยอมเจ็บเพื่อให้มันจบงาน ไม่รู้ล่ะครับว่าอาร์เตต้ากับทีมงานไปล็อกเป้าใครแต่ซัมเมอร์นี้ถ้าคุณไม่ได้ กองหน้าตัวเก่งๆเหลี่ยมจัดๆยิงคมๆมีความชัวร์มีความแน่นอนถ้าอาร์เซนอลไม่ได้ ก็เลิกฝันในการคว้าแชมป์ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ไหนก็ตามทีนะครับ แชมป์ในประเทศหรือจะเป็นแชมป์ใหญ่ที่พวกคุณปรารถนาอย่างแชมเปี้ยนส์ลีก ก็เลิกฝันซะ อันนี้ต้องพูดตรงๆอาจจะไปทิ่มแทงใจดำของแฟนบอลอาร์เซนอลแต่ทุกทีม ทุกทีมที่ประสบความสำเร็จ คุณจำเป็นต้องมีกองหน้าที่เป็นประเภทเครื่องจักรถล่มประตูครับ คุณถึงจะ ฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม ไปจนสุดทางและก็บรรลุเป้าหมายที่ตัวเองวางเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นเอาใจช่วยแฟนอาร์เซนอลนะครับ ให้ได้ตัว กองหน้าที่ใช่จริงๆอาจจะต้องยอมจ่ายเกิน100ล้านปอนด์ แต่คุณต้องยอมครับ กองกลางคุณยังเอามา ในราคา100ล้านปอนด์ได้แล้วนับประสาอะไรล่ะครับสำหรับกองหน้าตัวเป้าในระดับ100ล้านปอนด์120ล้านปอนด์ที่คุณควรจะต้องจ่าย คุณก็ต้องจ่ายครับอะไรที่มันต้องจ่ายอย่าลืมคุณต้องจ่าย แค่นั้นเองครับ นะฮะทีนี้เราไปดูประเด็นที่2ครับ เรื่องราวของคู่ชิงชนะเลิศ แชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้ครับ อินเตอร์มิลานกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอาจจะมองว่า มันไม่ได้เป็นคู่ชิงในฝันเลยว่ะสำหรับงูใหญ่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่ก็ต้องไม่ลืมว่าทั้งงูใหญ่ทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงต่างเหมาะสมและก็คู่ควรที่จะเป็นคู่ชิงในครั้งนี้ครับ เราไปคุยเรื่องของปารีสแซงต์แชร์กแมงกันก่อนครับ PSG หรือว่าปารีสเนี่ยถูกมองว่า เป็นทีมเต็งนะครับสำหรับใน final รอบนี้ เพราะว่ามีความสดใหม่มีความกระเฮี้ยนกระหือรือมีความกระหาย มีความหลากหลายมีความร้ายกาจ มีการเล่นที่จับทางได้ยากนะครับตัวนักเตะแต่ละคนสามารถทำประตูได้ ทุกรูปแบบจากทุกพื้นที่ของสนาม มีกองหน้าที่ดีนะครับมีตัวปีกที่ใช้งานได้แบบตลอดเวลาทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรองมีแดนกลางที่กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวเปลี่ยนไปด้วยเทคนิคและก็ทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่ หาตัวจับยากครับมีแนวรับที่ถือว่าใช้ได้เลยและรวมไปถึง การที่เปเช มีเทพพิทักษ์ ประตูอย่าง ดอนนารูมา มันเลยทำให้ปารีสแซงต์แชร์กแมง มีลุ้นถึงการเป็นแชมป์ในปีนี้ ทุกสายตามาโฟกัสที่ดอนนารูมาครับโอเคล่ะตัวรุก กองหน้าริมเส้น playmaker คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปคุณจะยิงกี่ลูกก็เรื่องของคุณนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องมีก็คือนายประตูที่ สามารถปัดป้องแล้วก็โชว์ super save ให้กับทีม ในช่วงเวลาการแข่งขันได้ เอาใกล้ตัวเลยที่เพิ่งเกิดขึ้นมาหมาดๆทั้งเลกแรกแล้วก็เลก2ที่เจอกับอาร์เซนอลดอนนารูม่านี่แหละครับ ที่เป็นคนหยุดยั้งไม่ให้อาร์เซนอลเข้าชิงเลกแรกเนี่ยดอนนารูม่า super save ถึง5 เซฟ และเลกที่2ทำเซฟยากๆ3ครั้ง และแต่ละเซฟของเขา ต่างเป็นลูกเซฟที่เปลี่ยนโฉมการแข่งขัน ในสถานการณ์ที่ทีมตัวเองกำลังแกว่งและไม่นิ่งแต่มีดอนนารูม่า คอยหยุด พายุเกมรุกของฝั่งตรงข้ามเอาไว้จากที่ต้องเสียเปรียบกลายเป็นเท่ากันจากที่เท่ากันกลายเป็นได้เปรียบเพราะปารีสแซงต์แชร์กแมงไม่เสียประตูง่ายๆก็เพราะว่าดอนนารูม่านี่แหละครับ และดอนนารูม่า พาทีม ฝ่าอุปสรรคขวากหนามกำแพงที่สูงชันมาแล้วกี่ครั้งนะฮะและที่ผ่านมาที่อิตาลีเนี่ยทีมชาติอิตาลีเคยคว้าแชมป์รายการสำคัญเป็นเพราะใครล่ะครับก็เพราะดอนนารูม่านี่แหละครับ คนอังกฤษจำกันได้ดีฮะ ว่าดอนนารูม่านี่ กินอะไรมาวะเนี่ยเหนียวเหลือเกิน เช่นกันครับในรอบที่ผ่านมาโค่นทีมไหนมาแล้วบ้าง ก็ต้องจดจำชื่อของดอนนารูม่า ไปจนตายเลยนะฮะเพราะว่าดอนนารูม่านี่คือเหนียวจริง แล้วนัดชิงนะครับ มีความหมายสำหรับดอนนารูม่าด้วยเพราะว่าเขาเป็นเด็กเก่าของเอซีมิลานครับ ซึ่งเป็นอาริ ร่วมเมืองเลยสำหรับอินเตอร์มิลานแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ สถิติของดอนนารูม่าที่เจอกับ อินเตอร์มิลานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า12นัดที่ลงเฝ้าเสาและเจอกับอินเตอร์เนี่ย ชนะแค่2แพ้ไปถึง6เกมแต่นัดชิง อะไรก็เกิดขึ้นได้และนี่คือปีที่เปเช กลมกล่อมแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างมากทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ได้ต้องพึ่งพาซูเปอร์สตาร์แค่ใครคนใดคนหนึ่งเหมือนก่อน ไม่ต้องพึ่งพาเมสซี่ไม่ต้องพึ่งพาเนย์มาร์ไม่ต้องพึ่งพาเอ็มบัปเป้แต่ทุกคนจับมือเดินหน้าไปด้วยกันครับนี่คือข้อดีและเป็นเปเชที่ วิ่งกันเยอะมาก ช่วยกันไล่ช่วยกัน press ช่วยกันวิ่ง ช่วยกันเล่นเกมรุกช่วยกันเล่นเกมรับ มาเลยทำให้เปเชปีนี้ เป็นปีที่ดูพร้อมสุดๆครับเพียงแต่ว่า เปเชก็ต้องระวังเพราะว่าคู่แข่งของพวกเขา อาจจะไม่ใช่บาร์เซโลนาที่เคยคาดการณ์กันเอาไว้แต่เป็นอินเตอร์มิลานทีมนี้ ที่เรากำลังจะพูดถึงครับ คือประเด็นที่3ครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลานประเด็นนี้น่าสนใจผมบอกเลยว่าให้จับตาทีมของอินซากินะครับ ทีมของซิโมโนอินซากินะครับไม่ได้ฟลุกนะครับกับการเข้ามาสู่นัดชิงชนะเลิศในครั้งนี้ครับ3ปีหลังสุด อินเตอร์เข้าชิงได้2ครั้ง2ปีก่อนเข้าชิงแต่แพ้ แมนซิตี้ถูกต้องไหมครับปีนี้มาเจอกับเปแอสเชแน่นอนครับ เราต้องยกเครดิตให้กับผู้ชายคนนี้นั่นก็คือซิโมเน่อินซากิตลอด4ซีซั่นที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าไม่มีซีซั่นไหนที่ซิโมเน่อินซากิสามารถใช้เงินในการเสริมทัพซื้อนักเตะหน้าใหม่เกิน100ล้านยูโรเลยครับคือมีงบประมาณแบบจำกัดจำเขี่ยแต่ซิโมเน่อินซากิกับทีมงานถือได้ว่า ใช้งบประมาณได้อย่างคุ้มค่าที่สุดมีหลายรายครับที่อินซากิเลือกที่ไปดึงตัวมาแบบฟรีๆแต่กลับกลายเป็นว่าไอ้ตัวฟรีเนี่ยแหละ กลายเป็นตัวหลักเป็นหัวใจที่ขาดไม่ได้ อย่างมาคุสตูรามนะครับกองหน้าตัวเป้าที่โอ้โหแบ่งเบาภาระเราตาโร มาร์ติเนสได้อย่างยอดเยี่ยมครับหรือเฮนริกมาคิทายานที่เซ็นฟรีมาแบบไม่ได้คิดว่าจะเป็นตัวหลักเป็นแค่อะไหล่เสริมแต่ในวันนี้เขาคือจอมเทคนิคเป็นหัวใจของแดนกลางอินเตอร์มิลานเลยครับและอินเตอร์มิลานซีซั่นนี้แทบจะไม่ได้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาแบบยกชุด จากในชุดที่เข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อ2ซีซั่นก่อนนะครับก็มีแค่บางตำแหน่งอย่างอันเดรโอนาน่าที่หายไปก็มาเป็นยานซอมเมอร์ที่ไปดึงตัวมาด้วยค่าตัวจุ๋มจิ๋มมากแต่กลับกลายเป็นว่ายานซอมเมอร์เนี่ยนิ่งกว่าเดิมชัวร์และละเอียดกว่าโอนาน่าด้วย ตัวกองหลังก็เป็นปาวาตัวกองกลางก็มีเฮลิกมาคิทยานมาเติมกับทางด้านของบาเรล่าและอีกหลายๆคน หน้าคู่นะครับจากที่เคยเป็นเอดินเชโกก็มาเป็นมาคุสตูรามจับคู่กับทางเลาตาโรมาติเนส 11 คนส่วนใหญ่เป็นชุดหลัก เติมเต็มหน้าใหม่แค่บางรายเท่านั้นแต่ที่น่าตกใจคืออะไรรู้ไหมครับ ภาพรวมส่วนใหญ่ของนักเตะอินเตอร์มิลานแก่ขึ้น2ปีแต่เป็นการแก่ขึ้น2ปีที่วิ่งกันเยอะกว่าเดิม แล้วมีความเคี่ยวกันมากขึ้นและมีลูกล่อลูกชนกันเยอะขึ้น มีความเจนจัดกันมากขึ้นรู้ผ่อนหนักผ่อนเบารู้ว่าจะต้องทำอย่างไรรู้จังหวะไหนควร speed จังหวะไหนดึงช้าคือเป็นทีมที่เขี้ยวเก๋ามีประสบการณ์โชกโชนและเล่นด้วยยากเพราะว่าเหลี่ยมจัดมากดังนั้นคู่ชิงเนี่ยผมบอกเลยว่าสนุกนะครับสนุกมาก ทั้งสองทีมเนี่ยต่างมีกลยุทธ์มีแบบแผนมี game plan ที่ยอดเยี่ยมแตกต่างกันออกไปนะครับ เก๋าอินเตอร์หรือจะเป็นสดปารีสแซงต์แชร์กแมง ที่จะได้เป็นเบอร์หนึ่งของแชมป์ยุโรป ผมเชื่อว่าทุกคนตอนนี้ณเวลานี้มีคำตอบผมก็เช่นกันถ้าต้องเลือกฝั่ง สำหรับทีมจะเป็นแชมป์ผมก็ยังมองว่า ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยมีภาษีดีกว่าอินเตอร์มิลานอยู่ที่ 55 ต่อ 45% นะครับ อันนี้ทางว่าผมเลือกนะ ผมเลือกจากที่ดูปารีสแซงต์แชร์แมงมา ในปีนี้น่าจะพร้อมที่สุดแหละ ดีกว่า นิ่งกว่าละเอียดกว่า ในยุคที่มีเมสซี่ ในยุคที่มี เอ็มบัปเป้เป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยซ้ำดังนั้น ถ้าจะจิ้มทีมชนะแน่นอนครับเปแอสเช 55 ต่อ 15% แล้วคุณล่ะครับ มองว่าทีมไหนระหว่าง 2 ทีมนี้ ร่วมกันส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับ นั่นคือทั้งหมดครับ ขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ช่องทางกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่กา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ